Mercedes-Benz นะครับ GLA 200 นะครับคันนี้ติดชุดแร็คจักรยานรุ่น easyfold นะครับผมของ Thule นะครับ ตัวนี้เป็นตัวรุ่น 2 คันนะครับผม ตัวนี้นะครับสามารถเปิดท้ายรถได้นะครับ โดยการกดนะครับผม พิงเปิดมาได้เลยนะครับผมไม่ต้องประคองนะครับ แล้วเปิดท้ายรถนะครับ สามารถเปิดท้ายรถหยิบของเข้าออกได้นะครับผม ตัวนี้นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นตัวระบบไฟนะครับผมเป็นปลั๊กไฟ 7 พินนะครับเชื่อมต่อสัญญาณไฟเบรกไฟหรี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาผ้าหมากไฟ2ป้ายนะครับ โอเคพอเราใช้เสร็จเราก็สามารถปิดได้นะครับ ปิดตามปกตินะครับผม ตัวแร็คจักรยานก็ดันขึ้นให้สุดให้มีเสียงล็อกนะครับ ตอนนี้เราก็สามารถขับขี่ได้ตามปกตินะครับผมสามารถขับขี่เร็วได้นะครับ ต่อไปจะเป็นตัวชุดล็อกจักรยานนะครับ ตัวชุดล็อกจักรยานตัวนี้นะครับ จะมีกุญแจล็อกกันขโมยนะครับผม รุ่นนี้สามารถใส่ได้2คันนะครับ ส่วนตัวล้อก็จะมีตัวฐานนะครับผม ตัวนี้จะเป็นฐานนะครับ แล้วก็มีสายล็อกล้อทั้งล้อหน้าและล้อหลังนะครับผม อันนี้ตัวล้อนะครับ ด้านหลังก็จะมีสัญญาณไฟเบรกไฟหรี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาพาหมากไฟ2ป้ายนะครับผม โอเคครับสำหรับ Mercedes-Benz GLA 200 นะครับ ติดชุดแร็คจักรยาน thule easyfold 2 คันนะครับผม